แนวทางการใช้บริการห้องผ่าตัด ขั้นตอนแรกผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาล เพื่อเปิดประวัติทำการรักษาผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาล โดยยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ประจำจุด หลังจากเปิดสิทธิ์เสร็จเรียบร้อย ผู้ป่วยจะได้ใบนำทางเพื่อไปพบแพทย์ ยื่นใบนำทางให้เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน โดยวางที่ตะกร้าที่วางใบนำทาง เพื่อรอคิวเข้าพบแพทย์ หลังจากพบแพทย์ที่ห้องฉุกเฉินเสร็จเรียบร้อย แล้วผู้ป่วยต้องมาทำการนัดวันผ่าตัดที่ห้องผ่าตัดชั้นสอง ถึงห้องผ่าตัดแล้วผู้ป่วย วางใบนำทางไว้ที่ตะกร้าหน้าเคาน์เตอร์ รอเจ้าหน้าที่ออกบัตรนัดเป็นลำดับถัดไป เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำผู้ป่วยเพื่อเตรียมตัวก่อนวันผ่า เอกสารที่ให้จะเป็นการแนะนำผู้ป่วยหากมีข้อสงสัย สามารถโทรได้ตามเบอร์นี้หรือแอดไลน์ณวันผ่าตัดผู้ป่วยไปยื่นสิทธิ์ที่ตู้อีกครั้ง ผู้ป่วยมานั่งรอตรงห้องรับรองผู้ป่วยจะมีเจ้าหน้าที่เพื่อซักประวัติ เซ็นเอกสารยินยอมการผ่าตัดวัดสัญญาณชีพและตรวจสอบเพื่อยืนยันตำแหน่งผ่าตัดกับผู้ป่วยอีกครั้ง หลังจากดำเนินการซักประวัติเรียบร้อย จะมีเจ้าหน้าที่พาผู้ป่วยไปเปลี่ยนชุดสำหรับเข้าห้องผ่าตัด เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะให้ดูนะคะว่าการแต่งกายที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ตุ้มหู ฟันปลอม ยางรัดผมชุดชั้นใน เครื่องช่วยฟังรีเทนเนอร์หรือโลหะต่างๆ ใส่หมวกใส่แมส และเสื้อคลุม ถุงเท้าชุดชั้นในบ็อกเซอร์ เครื่องประดับทุกชนิด ก่อนเข้าห้องผ่าตัดผู้ป่วยต้องถอดเสื้อคลุมข้างนอกออก เปลี่ยนรองเท้าสำหรับเข้าห้องผ่าตัดที่ทางเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ หลังจากคนไข้ผ่าตัดเสร็จแล้ว ก็ออกจากห้องผ่าตัดไปเปลี่ยนชุด นั่งรอบัตรนัดในระหว่างนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำผู้ป่วยหลังการผ่าตัดอีกครั้ง หนึ่ง การดูแลแผลผ่าตัด สอง การจัดการอาการปวดและผลข้างเคียง สาม การเคลื่อนไหวร่างกายและการกายภาพบำบัด สี่ โภชนาการและการพักผ่อน ห้า ติดตามอาการและพบแพทย์ตามนัด หลังจากเสร็จจากห้องผ่าตัดให้ผู้ป่วยนำใบนำทางมาปิดสิทธิ์ที่ช่องหมายเลขสามและรอรับยากลับบ้านที่ช่องหมายเลขสี่ช่องทางการติดต่อ